ร้าน e-Toon ทุ่มงบ แปด หลัก เนรมิตร้านชิลกลางซอยมหาดไทย ยุคโควิด สิบเก้า แบบนี้ทุกร้านต้องมีการปรับตัวให้เข้ากับยุค New Normal อย่างล่าสุด e-Toon ซอยมหาดไทย ได้ปรับรูปแบบร้านให้ทันสมัย เนรมิตความพิเศษมากมาย ภายใต้คอนเซปต์ ลูกค้าต้องได้รับความปลอดภัย และความสะดวกสบายมากที่สุด ซึ่งทางผู้บริหารได้เพิ่มโซนพิเศษและแบ่งโซนให้เข้ากับลูกค้า ด้วยการทุ่มงบกว่า แปด หลัก ในการทำพื้นที่ให้เป็นดินแดนแห่งความสุข ด้วยโซนโอเพนแอร์เพื่อให้มีความปลอดโปร่งโล่งสบาย และนอกจากนี้ยังมีโซนชิลแอร์ขยับความสนุกให้กระชุ่มกระชวยมากยิ่งขึ้น ซึ่งภายในร้านสามารถถ่ายภาพได้ สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมการประดับประดาด้วยสิ่งตกแต่งที่สวยงาม เหมาะกับการถ่ายรูปเป็นอย่างยิ่ง
อ๋อ ก็คือวันนี้นะคะก็คือเอ่อมาร้าน e-Toon แล้ว ก็คืออยากรู้ว่า e-Toon เนี่ยมาจากไหนใช่ไหม ก็คือเอ่อ e-Toon ก็คือ E ก็คือ electron เอ่อ emotion emotion เอ่อเป็นอารมณ์ที่เราอยากร่วมสนุกกับร้าน เราอยากมีความสนุกกับร้านค่ะ แล้วก็ส่วนตัวก็คือเป็นบ้านการ์ตูนน่ารักน่ารักสดใสชิคๆแบบคนต้องมานั่งแน่นอนอะไรเงี้ยร้านเราอ่ะสามารถถ่ายรูปได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ ไม่ว่าจะนั่งร้านตรงไหน นั่งที่ไหน นั่งโซนไหน สามารถถ่ายได้หมด เพราะว่าร้านเราเป็นร้านกว้าง มีหลากหลายโซน มีทั้งโซนเอ่อชิล แล้วก็โซนชิลแอร์ ซึ่งร้านเราอ่ะเอ่อกว้างขวางมากค่ะ มีสองชั้น แล้วก็มีโซนแบบเอ่อ ตรงทางเดินระหว่างทางก็คือสามารถถ่ายได้หลากหลายมุมเหมือนกันใช่ค่ะก็มีเอ่อตอนนี้เข้ามาตรการของชานะคะ เอส เอช เอ นะคะ แล้วก็มีเอ่อ Thai Stop
โควิด
โควิด แล้วก็เอ่อมีตัวของมาตรการการเอ่อ
ทางร้าน
ทางร้านวัดอุณหภูมิเอ่อเว้นระยะห่าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แอลกอฮอล์มีครบค่ะ
ค่ะ จะมีการโชว์ค่ะ
ใช่ค่ะ
จะมีจะมีการโชว์เป็นเป็นใบรับวัคซีนว่าต้องครบแล้วสองเข็ม อาจจะเป็นเอ่อหมอพร้อมแอปพลิเคชันหมอพร้อมก็เปิดเข้ามาได้เลย
ก็คาดหวังพอสมควรค่ะ เพราะว่าทางร้านเราเน้นชิลสบาย กว้างขวางบรรยากาศดีค่ะ
ขอเสริมนิดนึง
ขอเสริม
ก็คือที่ที่ที่คาดหวังมากเลยคือหนึ่งด้วยพื้นที่ใช่ไหมคะในซอยมหาดไทยใครๆก็รู้ แต่เราอะอยากจะยกระดับ ยกระดับแหล่งว่าในซอยมหาดไทยเนี่ยก็มีที่นั่งชิลที่ดีเหมือนกัน คือเพิ่มมาอย่างกลุ่ม target เนี่ยเราก็อยากจะด้วยความที่มันเป็นย่านใจกลางเมือง อยากจะแบบตั้งแต่เอ่อคนที่ทำงานไปจนถึงแบบอาจจะเป็นเจ้าของอะไรเงี้ยค่ะ เจ้าของธุรกิจ เพราะว่าเข้ามาแล้วเนี่ยคุณจะได้ผ่อนคลาย สบายได้อะไรกลับไปก็คือความสนุกความผ่อนคลายรอยยิ้มต่างๆเนี่ยความเครียดเนี่ยออกไปข้างนอก เข้ามาด้านในนี่คือ ได้ความสนุกสนานค่ะเชิญชวนนะคะฝากเอาไว้ด้วยเลยสำหรับใครเนี่ยช่วงโควิดที่แบบกักตัวไปแล้วเนี่ยทุกคนอาจจะมีความเครียดออกไปไหนไม่ได้นะคะ hang out ไม่ได้ แต่ว่าอยากจะแนะนำนะคะร้านหนึ่งร้านเลยที่เรียกได้ว่ามาปลดปล่อยความสนุก ได้บรรยากาศดีๆ ที่สำคัญคือเข้ากับยุค New Normal ของเราเนี่ยได้มาตรฐานกรมอนามัยเพราะฉะนั้นปลอดภัยหายห่วงมีมาตรการนะในเรื่องของโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะในการก่อนเข้ารับบริการที่สำคัญคือเป็นอีกหนึ่งสัมผัสในซอยย่านนี้ แต่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนคุณก็สามารถมาเที่ยวได้ คุณจะสัมผัสถึง หนึ่ง สโลแกนคอนเซปต์ของร้านเราเข้าไปแล้วคุณจะเหมือนโลกอีกโลกหนึ่ง e-Toon emotion ผสมการ์ตูน ถ่ายรูปได้ครบ สามร้อยหกสิบ เซลฟี่ด้านไหน จัดปาร์ตี้สละโสด จัดทีมไหนคือเข้าหมด ใครอยากจัดจัดทีมเจ้าหญิง คุณจะเห็นเลยว่าโถงทางเดินไปห้องน้ำเนี่ย มันเข้ากับสโลแกนมาก คือเรารับจัดปาร์ตี้ แล้วก็ที่ที่สำคัญคือคุณจะได้ความสนุกสนาน รอยยิ้ม ความสุขกลับบ้านอย่างแน่นอนนะคะ สามารถติดตามได้ทางช่องทางอย่างโปรโมชั่นต่างๆ เนี่ย เราจะมีแบบโปรโมชั่นตามเทศกาล เดี๋ยวคริสต์มาสก็มี คริสต์มาสก็มี แล้วก็ คริสต์มาสอย่างปีใหม่ เดี๋ยวก็จะมีปาเอ่อมีโปรโมชั่นต่างๆ เนี่ยคุณสามารถติดตามโปรโมชั่นได้ที่แฟนเพจ Facebook e-Toon ซอยมหาดไทยตัว E นะคะ แล้วก็เป็นตัวขีด เป็นตัวขีด แล้วก็ T O O N ซอยมหาดไทย เข้าไปกดถูกใจไว้ก่อนได้เลย โปรโมชั่นจะมีอัปเดตอยู่ตลอดเวลาค่ะ อยากจองโต๊ะไว้ก่อน อยากโทรมาสอบถามทางร้าน นี่เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง แปด ห้า ค่ะ